โอเคมาครับรถธรรมดาในที่201จากกรุงเทพไปทางพิษณุโลก เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย107นะครับสัญญาทุกคนแล้วนะ ถ้าคืนนี้ ถ้าผมลืมไม่เป็นไร นะถ้าคืนนี้ผมไม่ลืมก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็ลืม เมื่อคืนมันช้านะก็เลยว่ามันมาถึงบางนาเกือบตีหนึ่ง ตีหนึ่งประมาณเกือบ40 นาทีอะ มานะครับรถธรรมดาที่201คืนนี้เราจะไม่อยู่ถ่าย108นะเพราะว่าผมถ่ายไปแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้อาจจะ โดยรถด่วน นะครับ รถด่วน พิเศษ13กับ14ไม่เจอตั้งนานเนาะ13 14ไม่เจอตั้งนานเลยที่ถึงนะที่ถึงรถด่วนพิเศษ314 ALSTHOM 4115ไปเด้
ป๋าไม่ได้มาไปแล้วเก้า
อ๋อ ไม่ได้มาเหรอไปแล้วเก้า
วันนี้
ทางบางมูลนาก
มาเหรอ
บางมูลนากผู้โดยสารที่ทางส่งรถไฟบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของด้านหน้าของท่านตามมาจากขบวนรถ
อ๋อ อ๋อ
หน้าเลย
ใช่ไหมครับ
สามเต็ม
ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1ธรรมดาเป็นขบวนที่201รับส่งไปสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก
วันนี้หินไม่มีของนะ
อยู่ท่านในการสารแล้วเที่ยวจากสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยเลยครับ
ใส่ชุดอะไรเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
ขบวนรถเที่ยวนี้วางหมายบางมูลนากไปส่งไป
วันนี้นักร้องใครมา
<laughs> ฮะ
สถานี
วันนี้นักร้องใครมา
หอไก่
ข้างน้องเหรอ
ตำรวจ
ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างผมไลฟ์สด นะให้ไปดู
คืออะไรอ่ะ
สงสารเยี่ยมพี่เน้นน่ะ
พี่โลกมีงานไปเปล่า
ไม่ไป คนนี้เขาซื้อพี่เน้นนะพี่เน้น
ฮะ
พี่เน้นเนี่ย พี่เน้น
ขอผมเดินซ้ายขวาดีขวา